จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ด่วนแจ้งเตือนทั่วไทยย้ำว่าทั่วไทยค่ะฝนชุดนี้เริ่มแล้วและหนักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและมาจับตาพายุหมุนเขตร้อนค่ะมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าไทยมากน้อยเพียงใดไปติดตามข้อมูลกันค่ะว่ามีพื้นที่ใดที่ต้องเฝ้าระวังแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนใน 49 อำเภอในวันนี้มีฝนตกหนักให้ระวังในภาคใดจังหวัดใดอำเภอใดบ้างช่วงเวลาใดหนักสุดและไปติดตามพายุข้อมูลอัปเดตค่ะในช่วงวันที่ 22 วันนี้จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมยังมีพื้นที่ฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเตรียมรับมืออีกรอบจากแนวปะทะอากาศปัจจัยทำให้เกิดฝนในช่วงนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกค่ะพร้อมกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกทำให้พื้นที่ในอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนค่ะและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่สำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูง1เมตรอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับท่านอยากจะรู้ว่าบ้านของท่านตกหรือไม่ตกวันไหนให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมาได้เลยค่ะเพื่อพี่น้องจะได้เตรียมรับมือกันอย่างทันทีค่ะสำหรับในวันนี้แจ้งเตือน 49 อำเภอวันที่ 22 ตุลาคมมีฝนตกหนักสุดค่ะในช่วงเช้ามืดและตกหนักสุดๆในช่วงค่ำๆนั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นๆยังไม่เข้าฤดูหนาวนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะให้ระวังในภาคใดจังหวัดใดอำเภอใดบ้างช่วงเวลาใดหนักสุดไปติดตามข้อมูลในวันนี้กันค่ะสำหรับพายุดีเปรสชันทางฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกคาดว่าจะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนในวันนี้ทิศทางยังคงไม่นิ่งและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ใกล้เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ 24-25 ตุลาคมและเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนไปยังทางตะวันออกสำหรับพายุลูกนี้มีชื่อว่าพายุคริสตินทิศทางยังคงไม่นิ่งยังคงต้องติดตามกันต่อข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอค่ะในวันนี้วันที่ 22 ตุลาคมมีฝนตกหนักในช่วงเช้ามืดค่ะฝนตกกระจายในภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกซึ่งในภาคอีสานฝนตกหนักในช่วงเช้ามืดในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรขอนแก่นสารคามมีอำเภอใดบ้างที่ฝนตกหนักไปฟังกันค่ะและอีสานยังคงมีฝนกระจายปานกลางค่ะในช่วงเช้ามืดเช่นกันที่สกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะและยังคงมีฝนในช่วงของภาคกลางด้วยค่ะและภาคตะวันออกนั่นเองค่ะสำหรับภาคอีสานที่มีฝนตกหนักในวันนี้ค่ะในช่วงเช้ามืดได้แก่จังหวัดเลยค่ะที่อำเภอเชียงคานอำเภอปากชมอำเภอนาด้วงอำเภอวังสะพุงอำเภอเอราวัณและมีฝนปานกลางที่ภูหลวงอำเภอหนองหินอำเภอผาขาวค่ะสำหรับที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมีตกหนักที่อำเภอสุวรรณคูหาอำเภอนาวังอำเภอนากลางอำเภอศรีบุญเรืองอำเภอโนนสังและที่อำเภอหนองบัวลำพูก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่และที่อุดรธานีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านผืออำเภอกุดจับอำเภอหนองวัวซออำเภอเมืองอุดรธานีอำเภอเพ็ญอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอหนองหานอำเภอประจักษ์ศิลปคมอำเภอหนองแสงส่วนที่อำเภอกุมภวาปีและอำเภอกู่แก้วมีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะไปต่อที่จังหวัดขอนแก่นค่ะตกหนักที่อำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอบ้านฝางอำเภอพระยืนอำเภอแฮดอำเภอมัญจาคีรีอำเภอหนองเรืออำเภอภูเวียงอำเภอเวียงเก่าอำเภอชุมแพ อำเภอน้ำพองสำหรับที่อำเภออุบลรักและที่อำเภอชำสูงอำเภอบ้านไผ่มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ไปต่อที่มหาสารคามค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเชียงยืนอำเภอโกสุมพิสัยสำหรับที่อำเภอกุดรังอำเภอบรบือมีฝนตกหนักในบางพื้นที่สำหรับในช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีฝนกระจายในภาคกลางตอนบนค่ะที่กำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยชัยนาทตกหนักสุดที่กำแพงเพชรนครสวรรค์มีอำเภอใดบ้างไปติดตามข้อมูลกันค่ะและอีสานล่างก็ยังคงมีฝนระดับปานกลางที่บุรีรัมย์สุรินทร์และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะสำหรับภาคกลางมีฝนตกหนักที่จังหวัดกำแพงเพชรที่อำเภอคลองขลุงอำเภอขานุวรักษบุรีและอำเภอข้างเคียงมีฝนระดับปานกลางถึงหนักในบางพื้นที่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอไทรงามอำเภอสายทองวัฒนาอำเภอบึงสามัคคีอำเภอคลองลานอำเภอปางศิลาทองไปต่อที่นครสวรรค์ค่ะมีฝนตกหนักและมีฝนตกบางพื้นที่ในอำเภอบรรพตพิสัยอำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอลาดยาวอำเภอแม่วงอำเภอแม่เปิดอำเภอชุมตาบงอำเภอเมืองนครสวรรค์และที่อำเภอโกรกพระอำเภอชุมแสงมีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะสำหรับช่วงเช้าของวันนี้ค่ะมีฝนโปรยปลายค่ะก็จะมีเมฆครึ้มๆมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยในช่วงของภาคกลางตอนบนและภาคใต้ตอนบนค่ะสำหรับค่ำๆในวันนี้จะมีฝนตกหนักเลยทีเดียวค่ะกระจายหนักถึงปานกลางทั่วไทยย้ำว่าทั่วไทยค่ะตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ช่วงค่ำๆในวันนี้มีฝนตกหนักสุดนะคะในภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกมีอำเภอใดบ้างไปติดตามข้อมูลกันค่ะช่วงค่ำๆในภาคอีสานตอนล่างมีฝนกระจายในภาคอีสานตอนล่างค่ะฝนตกที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ชัยภูมิอุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์ซึ่งช่วงค่ำๆนี้จะมีฝนตกหนักที่นครราชสีมาและบุรีรัมย์มีอำเภอใดบ้างไปฟังกันค่ะฝนตกหนักที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่อำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกี่อำเภอโนนสุวรรณอำเภอปะคำอำเภอโนนดินแดงซึ่งจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะและที่นครราชสีมาค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยอำเภอหนองบุญมากอำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสางอำเภอจักราชอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอพิมายอำเภอห้วยแถลงซึ่งจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะไปต่อที่ภาคกลางค่ะมีฝนกระจายทั่วภาคกลางค่ะลพบุรีสระบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณบุรีชัยนาทนนทบุรีกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อ่างทองค่ะซึ่งในภาคกลางมีฝนตกหนักที่สุดที่สระบุรีอยุธยาและอ่างทองอำเภอใดบ้างไปฟังกันค่ะเริ่มตั้งแต่ภาคนครศรีอยุธยาค่ะฝนตกหนักที่อำเภอบ้านแพรกอำเภอมหาราชอำเภอท่าเรืออำเภอบางปะหันอำเภอนครหลวงอำเภอภาชีอำเภออุทัยอำเภอวังน้อยอำเภอพระอินทร์อำเภอบางประอินอำเภอบางไทรอำเภอบางบานอำเภอเสนาอำเภอผักไห่ค่ะไปต่อที่สระบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองสระบุรีอำเภอวิหารแดงอำเภอหนองแคอำเภอหนองแซงอำเภอเสาไห้อำเภอบ้านหมออำเภอหนองโดนอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอแก่งคอยในหลายพื้นที่ของสระบุรีมีฝนระดับปานกลางค่ะซึ่งถือว่าภาคกลางมีฝนระดับปานกลางทั่วทั้งภาคกันเลยทีเดียวและจะมีฝนตกหนักตามที่กล่าวค่ะสำหรับกาญจนบุรีค่ะมีฝนตกหนักทางฝั่งตะวันตกค่ะที่อำเภอสังขบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคนั่นเองค่ะและที่ภาคตะวันออกค่ะฝนตกหนักที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะซึ่งหนักสุดมีอยู่3จังหวัดค่ะมีอำเภอใดบ้างไปติดตามกันค่ะ ฝนหนักที่จังหวัดตราดค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองตราดอำเภอแหลมงอบอำเภอเขาสมิงอำเภอเมืองตราดและที่จันทบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอแก่งหางแมวอำเภอเขาคิชกูฏอำเภอสอยดาวนอกนั้นมีฝนกระจายระดับปานกลางทั่วทั้งจังหวัดค่ะและที่จังหวัดสระแก้วมีฝนตกหนักในอำเภอวังน้ำเย็นอำเภอวังสมบูรณ์มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ ในวันที่ 23 ตุลาคมค่ะมีฝนตกหนักในช่วงเช้ามืดและฝนตกหนักในช่วงค่ำๆเช่นกันค่ะให้เฝ้าระวังภาคใดจังหวัดใดอำเภอใดช่วงใดบ้างหนักสุดไปติดตามข้อมูลกันค่ะช่วงเช้าวันที่ 23 ตุลาคมมีฝนตกหนักในอีสานค่ะอีสานที่เป็นรอยต่อกับภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างค่ะช่วงเช้ามืดค่ะมีฝนตกหนักตั้งแต่ภาคอีสานค่ะในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาจะมีฝนตกหนักกระจายกันหลายพื้นที่เลยทีเดียวค่ะในนครราชสีมานั่นเองสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ค่ะมีฝนเช่นกันแต่ตกบางส่วนค่ะและมีฝนกระจายในมหาสารคามอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสและศรีสะเกษอุบลราชธานีค่ะสำหรับภาคเหนือตอนล่างมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ในพิษณุโลกกำแพงเพชรสำหรับจังหวัดนครสวรรค์มีฝนตกหนักและฝนตกปานกลางกระจายทั่วทั้งจังหวัดและภาคกลางมีฝนกระจายทั่วหลายจังหวัดค่ะในชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีและตกหนักที่สิงห์บุรีแล้วก็อ่างทองค่ะและฝนกระจายทั่วภาคกลางเลยนะคะภาคกลางตอนล่างที่นนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีค่ะสำหรับกาญจนบุรีก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ที่ติดในฝั่งตะวันตกค่ะสำหรับภาคตะวันออกช่วงเช้ามืดมีฝนตกในชลบุรีมีฝนกระจายที่ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและระยองในบางพื้นที่ค่ะสำหรับในช่วงเช้าวันที่ 3 ตุลาคมมีฝนตกหนักในภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างมีฝนกระจายภาคกลางและภาคอีสานด้วยนั่นเองค่ะช่วงเช้ามีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะของเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ลำพูนลำปางค่ะแล้วก็จังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีก็มีฝนกระจายหลายพื้นที่เหมือนกันค่ะและที่อุตรดิตถ์จังหวัดแพร่ก็จะมีฝนตกหนักในบางส่วนค่ะสำหรับภาคกลางค่ะมีฝนตกกระจายตั้งแต่ชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองกาญจนบุรีราชบุรีถึงเพชรบุรีค่ะและมีฝนตกในบางส่วนที่สมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีมีฝนในบางส่วนสำหรับในภาคอีสานค่ะมีฝนตกในส่วนของขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดค่ะมีฝนตกในบางพื้นที่และภาคตะวันออกมีฝนตกในบางพื้นที่ของจันทบุรีนอกนั้นจะเป็นฝนกระจายเล็กน้อยค่ะในช่วงบ่ายๆวันที่ 22-23 ก็คล้ายๆกันค่ะมีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่มีฝนโปรยปลายในภาคกลางตอนบนและภาคใต้ตอนบนช่วงค่ำๆวันที่ 23 ตุลาคมค่ะช่วงค่ำๆก็จะมีฝนตกหนักในภาคใต้ตอนบนค่ะมีฝนตกหนักในชุมพรในบางพื้นที่แล้วก็มีฝนกระจายในจังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีและภาคตะวันออกค่ะมีฝนที่ระยองจันทบุรีในบางพื้นที่ สำหรับภาคกลางมีฝนในบางพื้นที่ ส่วนภาคอีสานมีฝนในส่วนของภาคอีสานตอนกลางค่ะ ขอนแก่นมหาสารคาม นครราชสีมา ซึ่งเป็นฝนปานกลางค่ะสำหรับในวันที่ 24 ตุลาคมค่ะ ช่วงเช้ามืดมีฝนตกหนักในภาคเหนือตอนล่างค่ะ ที่พิจิตรเพชรบูรณ์ในบางส่วนในบางพื้นที่ และมีฝนตกกระจายที่กำแพงเพชรพิษณุโลกนครสวรรค์อุทัยธานีค่ะสำหรับภาคกลางค่ะมีฝนระดับปานกลางที่ชัยนาทลพบุรีสระบุรีค่ะส่วนสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอยุธยาปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีกาญจนบุรีเพชรบุรีก็จะมีฝนเป็นบางส่วนสำหรับภาคตะวันออกยังคงมีฝนอยู่นะคะมีฝนในบางส่วนที่ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานครนายกและสระแก้วค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะตอนล่างมีฝนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชในบางพื้นที่ในช่วงค่ำๆวันที่ 24 ค่ะจะมีฝนในภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่นราธิวาสตรังพัทลุงสงขลามีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะในช่วงวันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ช่วงค่ำๆก็จะมีฝนในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะคะก็จะเป็นฝนทางภาคใต้เลยและตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมค่ะจะมีฝนหนักกลับมาอีกรอบค่ะในส่วนของภาคเหนือตอนบนในบางพื้นที่ค่ะอีสานตอนบนเหมือนกันค่ะจากแนวปะทะอากาศร่องมรสุมกลับมาพาดผ่านช่วงค่ำๆนะคะจะมีฝนกระจายทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางด้วยในวันที่ 27 ตุลาคมสำหรับวันที่ 28 29 30 ตุลาคมค่ะช่วงเช้าๆจะมีฝนกระจายในอีสานล่างอีสานล่างก็จะมีฝนกลับมาอีกรอบค่ะแล้วก็ภาคกลางด้วยแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างค่ะจะมีฝนช่วงบ่ายค่ำก็จะมีฝนในภาคกลางตอนบนและถึงภาคกลางตอนล่างค่ะภาคกลางก็จะได้รับน้ำอีกรอบนึงค่ะสำหรับค่ำๆค่ะในช่วงวันที่ 28 29 30 จะมีฝนตลอดแนวภาคใต้เลยนะคะเรื่องจากร่องมรสุมจะไปพาดผ่านภาคใต้ด้วยจะมีหนักในบางพื้นที่ค่ะรอติดตามอัปเดตนะคะในช่วงใกล้ๆวันว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดใดอำเภอใดบ้างต้องเฝ้าระวังติดตามการอัปเดตได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาและอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุ๊ดจู๋พยากรณ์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 